มานี่ก่อนครับมานี่ก่อน
พี่แบรี่พี่ ผมฝากอุ้มหน่อยได้ไหม
เช็คตัวบัฟพี่ดิ
ต้องยัดบินกันนะ
เออเช็คตัวบัฟ
ร้อยครับ
มาอยู่กับผมไหมโคอี้
มีใครขายพลาสติก
น้องโคจ๋า มาอยู่กับพี่ตีไหมจ๊ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เข็มใหญ่นะครับ
อะ
เข็มใหญ่นะครับ
เดี๋ยวผมยัดบินกันครับแป๊บนึง
พี่โคครับพี่ พี่โคครับ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่โคอยู่ไหม
โอ้หมื่นหมื่นอะไรวะ
ครับพี่
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับทุกคน
เรียบร้อยเรียบร้อย
หมื่นร้อยหมื่นใคร โดนหมื่นร้อยฮะ
หมอครับฉีดยาหน่อยครับหมอ
มองเกมอยู่ไอ้เหี้ย หมื่นใครอะวะกูไปเมินอะไรใครอีก คิดยังไงกับที่ CG เปลี่ยนสังกัด ไม่รู้ครับเหมือนกันนะครับ อุ้มกลับหน่อยสิ ตีวับกลับแล้วมันไม่กลับอ่ะอุ้มกลับหน่อยได้ไหมอ่ะ อ๋อโอเคโอเคงั้นอุ้มเลยโอเคโอเคอุ้มเลย
ได้
โอเค อุ้มเลยอุ้มเลย อยากอยู่บนนี้นานๆจังเลยอ่ะ
อีบ้า
อุ้ยไม่ได้บ้าก็อยากอยู่ตรงนี้นานๆอ่ะได้ไหม
เฮ้ยวาไม่ไป
ก็อยู่ตรงนี้ทั้งคืนไปเลย อยู่ด้วยกันสองคนน่ะทั้งคืนไปเลย
วาไม่ไปจริง โอ้
ว่าไม่ไปก็ไม่ต้องไปสิก็อยู่ตรงนี้สิ
วาไม่ไปจริงนะนี่
ครับ เอา
เอ้าทำไงอ่ะ
เออ ก็อยู่แม่งตรงนี้แหละครับไม่ต้องไปไหนแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยกูจะโดนน้องแคร์วาร์ปมาหาไหมเนี่ย แล้ว
ลองมาไปอีกทีได้ไหมเขาวาไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรตรงกระท่อมปลายนานั้นมันมีที่วาร์ปอยู่
อ๋อโอเค
แล้วเวอร์ซเช่เป็นยังไงบ้างอะครับ
อันนี้เหรอก็เอาเริ่มแบบฟื้นกลับมาแหละ
แล้วโคอี้เวอร์ซเช่มีใจให้ติใหญ่หรือยัง
อะไรถามอะไรนี่
มีสายไฟกันเปล่า
บ้านตี๋ใหญ่ก็ไม่ได้รวยหรอก
เราซื้อสายไฟเราซื้อปูนเพราะเราจะต้องไปตีกับไอเบล
แต่มีนาฬิกาโรเล็กเดือนละ
ได้ยินไหมเนี่ยฮะไอเบลเขียว
รุ่น Animal Barbie อ่ะราคามัน11 ล้านอ่ะ ยกให้ฟรีเลยถ้าเกิดว่ามาเป็นเมียตี๋ใหญ่อ่ะ
สายไฟปูนมีไหม
ก็มาอยู่กับพี่มีแต่ตังค์มีแต่รวยอ่ะ
ปูนมันต้องใช้ตีกี่วันนะ
แต่อยู่กับคนอื่นมันมีอะไรหรอ
เราต้องซื้อปูนเพิ่มปูนกับสายไฟ
อยู่กับคนอื่นเหรอไม่มีเหมือนกันต้องหาเอง
ปูนสายไฟพลาสติก
แล้วตีมีอะไรให้อ่ะถ้าไม่อยู่กับตีอ่ะ
นาฬิกาไม่ได้ยืมเพื่อนมานาฬิกาของตี๋ใหญ่
อ่าคนละมาคนละมา
ก็แพงอยู่อ่ะเรือนละล้านกว่า
เอาปูน200ลูกแล้วก็สายไฟสัก100เส้น
เกรดเอโลเกียพ่อมึงอ่ะ ของจากลาซาด้า
อืม
อันตั้งแพง
ฮัลโหลเซนว่าไง
เอาแล้วก็พกเหล็กไปด้วยมานี่มานี่มานี่
จะพูดใหม่เนาะ อยู่ใน AirDrop ออกไม่ได้
เห็น500ในตลาดนัดคลองถมก็เฮียละ
โอเคโอเค
ไอดีอะไร
สกอตหญิงล้วนโอเคที่ไหนอะสภาเหรอ
ต้องพกเหล็กไงต้องเอาไปตีอ่ะ
โอเคโอเค
คุณเหมือนนาฬิกาลุงป้อมก็เฮียละไอสัตว์ เราจะมีใจให้ตี๋ใหญ่ได้หรือยัง
มันพกได้สามอันไอ้ยมันพกได้แค่300ไงไอเดียอะไร
นี่เราจะไม่ได้รักกันจริงๆหรอชาติเนี้ย
อืมแต่ก็อยู่ที่
อืม เริ่มมีให้นิดหน่อย นิดเดียว ฮัลโหลแบ็ค ว่าไง เบลล่างเหรอได้ได้เดี๋ยวพี่กลับจากแอร์
แต่ก็เริ่มมีแล้วใช่ไหมอ่ะ
นิดนึง
สักวันหนึ่งอ่ะเรา ว่างๆไปนั่งรถเล่นกันดีกว่ามั้งอย่างเงี้ยถ้ามีใจให้แล้ว ต่อให้จะนิดหรือจะหน่อยมีก็คือมีอ่ะ อย่างอื่นมันก็ไม่ยาก แล้วเมื่อกี้นี่ใครโทรมาเหรอ
อ๋อไปตีเป็นกล่องสิ
เมื่อกี้น้องน้องในแก๊ง
แล้วตอนนี้มีแฟนหรือยังอ่ะ
ไอตรงเหล็กอะให้เป็นกล่องอะ
ยังไม่มีอยู่คนเดียวตลอด
ถ้าเกิดว่ายังไม่มีแฟนเนี่ยแล้วคิดจะมีแฟนเนี่ย ได้ยินเสียงนี้ไหม
มันคือเสียงอะไรอะ
ก็เสียงแห่งความตายไง เกมก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ถ้าเกิดว่าเราไปมีคนอื่นโดยที่ไม่บอกตี๋ใหญ่อะ
เฮ้ยสเปคเลยนะเนี่ยผู้ชายขี้หึงอะ
ก็ไม่ได้อยากจะออกตัวแรงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้รู้ว่า ตีก็มีใจให้โคอี้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะ
หืม ตัวไหน
เป็นแม่ทัพของเวอร์ซาเช่อ่ะ
แป๊บนึงนะ
<coughs> ก็ต้องมาเป็นเมียของพ่อทัพ
เอาไว้ที่ตัวพวกมึงอะคนละ25 เดี๋ยวไอดี
RK
โหล ว่าไง
งั้นวันนี้ตีใหญ่ขอก่อนหนึ่งทีได้ไหมอ่ะให้ โคอี้ก่อนตีอ่ะ
เออดูใน
ประชุมสภาเหรอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กอดตีสักทีจะได้หรือเปล่า
โอเค
จริงไอดีอะไรคะ
โอเค อะไรนะขออีกที
กอดตีสักทีจะได้หรือเปล่า
เอาทีเดียวเหรอ
อุ๊ย
โอนมา
ทีเดียวก็พอแล้วไว้วันหลังค่อยหลายๆที
เบอร์เขา
ไว้ว่างๆตีจะมาหาบ่อยๆนะ
โอเคครับโอเคครับ
เราเอากี่อันเราเอาให้สองอันไม่ใช่เหรอ
นี่มาทางนี้มาวิ่งมามา
เออมึงเอาให้ปีเตอร์แบ่งคนละ25ดิแล้วก็ไปซื้อ
เดินดีๆนะครับเดินดีๆนะ มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย
มันใช้ห้าอันไม่ใช่เหรอตีอะ อืม ขาดอะไรอีกวะสายไฟ สายไฟปูนเอาปีเตอร์
กด E เพื่อกลับเลยนะ
โอเค
copper มี
E ตรงนี้ E ตรงนี้เมื่อกี้นี้ผิด อันนั้นมันเผาถ่านนี่ตรงนี้นะกลับ
ต้องพก อีก
เกือบตายสัตว์กดผิดที่
ไอดีอะไรปีเตอร์
ตีใหญ่โดนเผาเมื่อกี้นี้เกือบตายเลยอ่ะช่วยเพนตีใหญ่สัก 2 อันได้ไหมอ่ะ
ไอดีเท่าไหร่
ได้
ใช้ทีละ40ไม่ใช่เหรอ
เอ้า
ใช้ทีละ 40
มึงจะแคสทำไมกูจะได้ของฟรีอยู่แล้วโอ้
เอ้า มีใครได้ copper กิฟต์คืนไหม
กูจะหลอกเอาเพนแล้วกูไปฉีดยาหมอกูได้เพนใช้2อันฟรีๆ
ใช้สายไฟ
โอ้ยเอ้ย อับปีจัด
แป๊บนึงนะปีเตอร์ไปคุยเรื่องสายไฟหน่อย เขาอยู่
ตีนั่งยิ้มผัวเขานั่งขำเฮ้ยน้อง พูดอย่างนี้นะพี่ก็มีความรู้สึกมีชีวิตมีจิตใจนะ พี่มีความรู้สึกมีชีวิตมีจิตใจ พูดอย่างนี้ได้ยังไงเขายังไม่มีแฟน คนดู 1,000 ไลค์ถ้าคนดูน้อยกว่า 2,000 กูจะลง stream เนื่องจาก stream ไปก็ไม่คุ้มเปลืองแรงเหนื่อย ถ้าจะ stream ก็ต้อง stream ให้คนดูหมู่มากได้ดู
ต้องใส่ปูนด้วยนะ
1,500 ไลค์เดี๋ยวนี้ณบัด now ถ้าไม่ได้อ่ะเกมมันก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
ไม่ใช่ห้าห้า
กูก็จะ <coughs> ให้มันเปลี่ยนเล็กน้อยนะ
มันใช้ทีละกี่เส้นนะ เออเอามาเอามา เอามาเอามา
กูไม่กดทำไมเอ้ากดสิกูไม่ได้ครู เดี๋ยวกูไปเลย ไอ้ปีเตอร์แพนมันไปไหนวะกูจะให้มันมาเป็นแอดเนี่ยแอดนีมงนีโมกูนะมันไปไหนวะมึงสมัคร sub กูสิแอดเวลาพิมพ์มันจะได้ชื่อสีเขียวไอ้ควาย50 บาทเอง โอ้
ฮัลโหลเอาปะเนี่ย
จะเป็นแอดกูก็ไปพิมพ์ชื่อขาวกูจะไปลู่ไหมล่ะไอ้เฮียแชทแม่งไหลอย่างกับน้ำ
ใจเย็น
โอ้ยเฮียไม่รอกูไปแล้วโอ้ โอ้ อีโคอี้อีเฮียนี่ บอกจะรักกันรักกันสุดท้ายก็ทิ้งกันไป ไม่รู้ไปไหน
ปูนมีคนขายไหมพี่ เออตอนนี้ให้พี่
อย่างวะ แป๊บนึงนะ โอ้ FPS วิ่ง54เองเฮียวิ่งน้อยจังวะ FPS มึงวิ่งเท่าไหร่หนู FPS มึงวิ่งเท่าไหร่ FPS มึงวิ่งเท่าไหร่ มึงได้ยินกูไหมนี่หรอมึงได้ยินกูไหมไอ้แชง
เขารับไปเลยเท่าไหร่หรอ เออเร็วเราต้องไปสภา งั้นเขาไปให้ที่สภาได้ไหมทั้งปูนทั้งสายไฟ
ได้ยินไหมพี่ติพี่
ได้ยินได้ยินมึงได้ยินกูยัง
ได้ยินแล้วพี่
FPS วิ่งเท่าไหร่อ่ะ
70 78พี่ประมาณเนี้ย
งั้นเอาสายไฟแค่40 อัน
เห็นกูไหมไอ้หนู
แล้วก็
FPS พวกมึงวิ่งเท่าไหร่กันอ่ะ
เห็นแล้ว
ปูน
พี่ได้ยินไหม
ไม่รู้อ่ะ
200
กูไปแล้วหนึ่งแค่นั้นแหละ
FPS วิ่งเท่าไหร่
ศูนย์นะตอนเนี้ย
เอ้ยวิ่งเยอะจังวะ
70เลยเหรอ
งั้นเราไปสภา
FPS มึง70เลยเหรอ
รถเนี่ย ไอ้ไงไอ้ไงเราไป เอา
ขอบคุณทุกท่านนะ
อืม
ที่มาประชุมในวันนี้ <laughs> เราชาวซัมเมอร์ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
เฮ้ยกูผมไม่ได้ยินเสียงพี่ก๊อฟรีหูก่อนเฮ้ยช็อปรีหูดิ
โอเค
เพื่อนกลับมากลับมาเพื่อน
โอเคโอเค
โอ้ย ต่อต่อนะต่อ
อ่าว่าไงครับแก๊งมีไหมครับ ไม่อยากพูดชื่อแก๊งอ่ะคือเราออกมาแชร์หน่อยไอ้ดิเราที่เราพูดมาหน้าพี่ออกมาพูดหน่อยเราเอางี้พูดแทนก็ได้คืออย่างนี้ เขามองว่าในกรณีที่ผู้เขามีแค่20คน ส่วนผู้หญิงเนี่ยมี30คน จำนวนต่างระหว่าง10คนระหว่างผู้ชายผู้หญิงอ่ะมันมีมากเกินกว่าที่เขาคิดว่ามันไม่ค่อยแฟร์ประมาณนี้ อันหนักไอ้ผู้หญิงดีกว่านี่ว่าเมนคิดว่าไงกับการที่เรามากกว่าผู้ชาย10คน พูดเลยตรงๆ ครับ
พูดเลยได้ใช่ไหมครับ
นี่เหรอวะ
ฮัลโหลครับสภาได้ยินไหมครับ
ชอบขอก่อน
ขอก่อน เขาจริงจังกันอยู่
ทางคิดว่าถ้าเหลือ25
เขาขอร้องกู เขาขอกูแล้ว
เลดี้บ้างครับ
ชอบขอก่อนพี่ขอก่อน
นะครับ
ถ้ากูพูดอ่ะมันจะสั่นสะเทือนไง
มีแก๊ง เขาคิดว่าสล็อตเรามากกว่าเขา10คน ดูไม่ค่อยแฟร์เขาเราคิดว่าไงเรื่องนี้
ถึงก็ต้องขอร้องกูอ่ะมึงคิดดูดิ
แต่ถ้าเอาในตามจริงบางที
ได้ยินปะได้ยินปะ
ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินพี่กอฟได้ยิน เขาพูดอยู่
ครับแต่ถ้าเอาตามจริงบางทีมันก็มาคือผู้หญิงล้วนนะคือมันมาไม่ถึง30เต็มสล็อตอยู่แล้วค่ะบางทีแต่ถ้าเอาเราคนครึ่งทางก็ ลดมา5ก็ได้ค่ะ
โอเค ฮาร์ดเลดี้ครับ
ตามที่สภาเห็นสมควรเลยค่ะ
โอเคงั้น จากแก๊งหญิงล้วนทั้ง3แก๊งในเมืองเราพี่มองว่าภาพส่วนใหญ่ก็มองว่าลดไม้5คนเขาก็ไม่เดือดร้อนเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เคยมาเต็มอยู่แล้วถูกไหมอันนี้พูดตรงๆดังนั้น หลังอันนี้พี่ขอความร่วมมือแก๊งหญิงล้วนนะครับสล็อตในการเล่น airdrop ทั้งหมดจะเหลือ25คนแต่ ทุก tier จะบวกให้10เหมือนเดิมนะครับในการเล่น story อันนี้พี่ยังขอเรื่องนี้ไว้นะครับประมาณนี้ มีเรื่องไหนกับเรื่องอื่นมีใครเสนออะไรไหมครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งขอชี้แจงก่อนครับ ตอนนี้เมืองเราอย่างที่บอกว่าทุกหลาย ๆ อย่างก็เริ่มลงตัวแต่มีบางอย่างที่ทางตัวประเทศเองหรือทางหลังบ้านเองอาจจะจัดการไม่หมดทางพี่ขอเป็นตัวแทนขอโทษนะเบื้องต้นก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวบั๊กต่าง ๆ นานาแน่นอนว่าพวกเราเองก็ไม่อยากมีประเด็นเรื่องตัวบั๊กตัวพี่เองหรือตัวหลังบ้านเองก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขไปเรื่อย ๆ ดังนั้น อะไรเกิดขึ้นได้พี่ขอให้เราใจเย็นนะในการเล่น story หรือเล่นกิจกรรมต่างๆภายในเมืองนะครับ ประมาณนี้อ่ะมีใครมีคุยเรื่องไหนไหมครับ ของพี่ประมาณนี้ไม่มีละ อ่ะไอ้แก๊งที่หนึ่งเพิ่งมาพี่ขอชี้แจงอีกหน่อย พี่ขอประชาสัมพันธ์หน่อยครับ เดี๋ยวหลังจากจบ All Star นะครับ จะมีการแข่งขัน Battle of Conqueror นะครับ ก็คือการแข่งขันระหว่างแก๊ง tier ด้วยกัน โดยแต่ละแก๊งเนี่ย แต่ละ tier เนี่ยจะเป็นการแข่งขันอุ้ม story สมจริงนะครับ จะมีเงินเดิมพันจะมีของรางวัล ซึ่งจะมีค่าสมัคร 1M นะครับ ทุกแก๊งแต่ของในการเล่นสภาออกให้หมดนะครับเซิร์ฟเวอร์ออกให้หมด มีแค่ค่าปรับตำรวจอย่างเดียวที่คุณต้องออกกันเองนะครับ ในการเล่นแค่นั้น
กูรอเวลานี้มานานละเพราะรายการนี้มันสร้างมาเพื่อกู
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราประกาศทีนึงเนาะ มีแก๊งอื่นมีแก๊งไหนสงสัยอะไรไหมครับจะได้ออกไปพัก
มึงไม่ต้องถามเลยว่าใครจะเป็นแชมป์ไอ้คอนคูเลอร์อะไรเนี่ยกู
กันแล้วรู้สึกวันนี้น่าจะนัวดี
มันสร้างมาเพื่อกูรายการเนี้ย
เพิ่งมาก็แล้วไงครับพี่บอกมากี่โมงครับหวัง
กูคือแรงหนึ่งซัมเมอร์ กูจะตบไปหมดทุกตัวแค่นั้นแหละ
ตามนี้ครับไม่มีอะไรแยกย้ายเลยครับขอบคุณทุกคนครับ
ตอนนี้สล็อตแก๊งนี่ยังไงครับสภา
ใช่ครับ
ผมมาทีหลังครับ
40 30 20 ครับ
ไอโจเขาว่าไงบ้างวะ
โอ้ แจ๋ว
อ๋อโอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พี่ชิโอพี่
ครับ
ครับจัดการได้เลยครับขอบคุณครับ
ซื้อให้
แต่ใช่ก็คือถ้าเล่น airdrop คือลดมา 5สมมติเราเล่น tier 1ใช่ป่ะเราก็เป็น45เล่น
โอซิบา
tier 2ก็เป็น35
รายการเนี้ยมันสร้างมาเพื่อกู
เออใช่เล่น tier 3ก็เป็น25
<laughs> เขาก็บอกอยู่แล้วไอ้คูเลอร์เนี่ย คอนคูเลอร์อะไรเนี่ย มันกระจอกมันคือรายการกระจอกรายการซัมเมอร์เนี่ย กู rank supreme คอนคูเลอร์เนี่ย กูตีนเขี่ยวันเดียวกูก็ขึ้นแล้ว rank อ่ะ กู supreme glorious กูเองรายการเนี้ยพวกมึงไม่ต้องเอี่ยวกูคนเดียวพอ เดี๋ยวกูเอง กูจัดให้ กูเอามาให้เลยไอ้เหี้ยเหมือนตบไก่อะรายการเนี้ย เหมือนตบไก่อะ สู้ดากพ่อมึงอะสู้พิมพ์ เดี๋ยวมึงเจอกู แค่นั้นแน่ เจอกูแน่ กูเอาสุด รายการเนี่ยกูมันสร้างมาเพื่อกูจริงๆ ตายซะไอ้สัตว์ รายการเนี่ยมันสร้างมาเพื่อกู เพื่อกูคนเดียว แก๊งกูนี่แหละเบอร์หนึ่งซัมเมอร์
ฮัลโหล
แก๊งไหนจะเอากูลงวะ ในซัมเมอร์เนี่ยกูมองเห็นแต่พวกแบบ พวกลีกอบตอ่ะ LK ก็มีแต่ผู้เล่นอบต ฟอร์มไม่งั้นเนี่ยไอ้เหี้ย ไปแข่งก็ไปเตะแข้งเตะขาเขาอ่ะเขาก็กลัวดิ JK เขาก็กลัวดิ มีแต่ผู้เล่นอบต เจอกู ผู้เล่นระดับแบบจังหวัดระดับแบบประเทศอ่ะ รวมเหล่าดาราแก๊งกูอ่ะ เจอกูหมดไอ้พวกระดับโลกอ่ะกูขอเจอหน่อยวะ
อัพไปรุ่นไหนอัพ
91-0 หน่วยงานไม่ค่อยไล่ครับเปล่าพี่เห็นวันนั้นเล่นกันยังลากกันเอ่ยยากอยู่เลยนะ <laughs> รู้ไหม แล้วมึงเป็นเฮียอะไรแคสบ่อยวะทำลาย feeling ชิบหายเลยวะไอ้เฮียคนกำลังไหล
เช็คตัวบัสที่ไหนอยู่ หน่วงมากเลยต้องรีบออกจากตรงนี้แน่เลย ไม่เห็นรถเลี้ยวไม่เห็นรถเลี้ยว เห็นแล้ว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 
กูพูดกูหยอกไม่ได้เลยเนาะไอ้เหี้ยกูเข้าใจแหละประเทศมึงอ่ะ กูหยอกนิดเดียวเองเตะกูออกเซิร์ฟเฉย
อืม
มึงก็ดูเอาว่ามันรังแกพี่ตีใหญ่ขนาดเนี้ย มันเคยจะรักพี่ตีคนนี้จริงๆจังๆจากใจมันมั่งไหม
แค่จอด
พี่ตีใหญ่พูดปุ๊บมันเตะพี่ออกเซิร์ฟเลยอ่ะมึงก็ดูเอาเฮีย เตะกูเลยอ่ะ กูเริ่มไม่ไหวละ
อะไรนะเตอร์
เดี๋ยวมึงดูความยิ่งใหญ่ของกู ฮัลโหลครับนายก
ครับพี่ช็อป
200ถุงไหม
กูตีใหญ่กู stream อยู่ด้วย
อ่าโอเคครับพี่ตีว่าไงครับพี่
ประเทศทำไม
ยัง
มันกากขนาดนี้เนี่ยกูสา
มันแคสใช่ไหมครับพี่
เออ เราไปซื้อ
ลดตัวลงมาเล่นน่ะ
พี่ใจเย็น
<laughs> มึงทำกับกูแค่สองรอบเสีย feeling กูไหมฮะไอ้นายก
โอเคครับพี่เดี๋ยวรีบแก้ไขครับตอนนี้กำลังแก้อยู่แก้ครับพี่แก้
มึงจะแก้ไขไหม ไม่งั้น มึงรู้ไหมกูรุ่นใหญ่แค่ไหน
รู้ครับพี่ตีผมขอโทษนะผมผิดไปแล้วพี่
กูลดตัวลงมาเล่นประเทศมึงเนี่ยมึงทำกับกูอย่างนี้เหรอฮะ
พี่ผมขอโทษนะพี่ตีพี่จะให้อภัยพวกเดฟได้ไหมครับพี่
ถ้ามึงไม่แก้ไขเนี่ยวันนี้ถ้ากูยัง cast อีกอย่าให้มีครั้งที่สามนะกู cast สองรอบแล้วนะ
โอ้โอ้ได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 ้ครับพี่ตีเดี๋ยวรีบแก้ไขให้แล้วครับพี่ตี
เออ
มึงก็รู้ว่าถ้ากูไปอ่ะคนเล่นซัมเมอร์จะเหลือไม่กี่คน
เราก็
ถ้ากูย้ายประเทศ
ได้
ซัมเมอร์จะเหลือกี่คนเชียว
โอ้ขอโทษครับพี่ตีผมขอโทษครับ
มึงจะให้กูย้ายไหม
ไม่ไม่ไม่ครับพี่ตีเล่นเล่นเล่นอยู่เล่นเหรอพี่
โอเคอย่าให้มีครั้งที่สามนะ
ฮัลโหล เราแพ้ตลอดไหม
ได้ครับพี่ถ้าไม่มีครั้งที่สามก็ต้องห้ามมีครั้งที่สี่ครับพี่
มึงกูเตือนมึงดีๆแล้วล่ะกูแค่สองรอบแล้วเนี่ย
ฮัลโหลไป
ได้ได้
ถ้ามีครั้งที่สามกูย้ายประเทศนะ
ใจเย็นครับพี่ติเดี๋ยวรีบแก้ไขให้ตอนนี้เลยครับ
โอเคตามนั้นน่ะ
ใครที่ไม่ได้ไปอ่ะถามเพื่อนว่าลูกไหนขาด
ไอสัตว์ต้องให้รุ่นใหญ่ลงไปเคลียร์ เฮีย cast บ่อยชิบหายแล้วกูจะเล่นแบ็คบ็อกทันไหมเนี่ย เหรอ
ผม
โทษครับโทษครับ
ไปส่งหน่อยครับไปส่งหน่อย
บล็อกพี่ที่ไหนครับ
มันเล่นอยู่ลูกไหนดิสกลับหลังไปกลับหลังไป
ลูกไหนว่างบ้างอ่ะ
กลับหลังไปกลับหลังไปกลับหลังไป
ลูกหนึ่งครบแล้วนะ
โอ้ลูกหนึ่งครบแล้วเหรอ
ลูกสาม
มึงกลับหลังไปก่อนเลย
ลูกสามครบลูกสามครบ
นั้นไปลูกสามก็ได้พี่ลูกสามลูกสาม
ลูกสามครบแล้วมาทำไม
ลูกสองครบ
ลูกสองก็ได้
สองครบแล้ว
แล้วพี่
เอ้าก็ครบหมดแล้วพี่ไม่ต้องเล่น
ออกคนนึง
มาลูกหนึ่งพี่ลูกหนึ่งไม่มีคนเลย
ไปตรงที่กู mark อ่ะไม่งั้นแก๊งมึงไม่งั้นแก๊งมึงกับแก๊งกูก็มีเรื่องกันถ้ามึงไม่ชนกูป่านนี้กูวิ่งไปถึงแล้ว
ลูกหนึ่ง